ตอนนี้เป็อยู่กับแฟนคลับหนุ่มป๊อบธนวันรนะครับและตอนนี้เรามาเตรียมเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหนุ่มป๊อบกันครับพร้อมหรือยังพวกเราพร้อมลจุดพลุฉลองวันเกิดปีที่31ของพระเอกป๊อบธนวันรที่พานางเอกคู่จิ้น in love m i l l i o ผู้กำกับรักออกฤทธิ์พี่คิงสมจริง เพื่อนเพื่อนนักสแสดงและแฟนคลับมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆบ้านราชาวดีชายนอกจากน้องๆเจ้าถิ่นจะได้เต็มอิ่มกับอาหารมื้อเที่ยงแล้วพระเอกป๊อบยังมอบเงินบริจาคที่มาจากเงินส่วนตัวของตัวเองรวมกับนางเอกมิวพี่คิงและเงินที่ได้จากการขายเสื้อ100ตัวให้กับแฟนคลับมอบให้บ้านราชาวดีชายเป็นเงิน1 0 0 0 0แสนบาทงานนี้อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งบุญต้อนรับสิ่งดีๆในปีใหม่กันทั่วหน้าเลยครับ รู้สึกดีที่แบบเออเรามาทําบุญแล้วก็มาทําด้วยกันอะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอแล้วสาหรับวันเกิดของผมของขวัญของผม,มนะสําหรับรักออกฤทธิ์ที่เราจะมอบให้แฟนๆนะคิดว่าน่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ท,ที่ที่มีความสุขอะ่ะยังไงก็ขอให้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็หล่อขึ้นนะไม่หล่ออยู่แล้ว <laughs> วะ <laughs> ตอนนี้ยงก็ถึงบอกว่าเขามีความทุกข์ยากอยู่แล้ว